เขาว่ากันว่ารอยยิ้มบนใบหน้าสามารถบ่งบอกได้ว่าเรามีความสุขมากขนาดไหน ความสุขเต็มคำแบบของเหมยอยู่ที่ร้าน IZUMIDAI ค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่ในโครงการ The Alley รามอินทรา Community Mall ที่เดินทางสะดวกมากค่ะ มีที่จอดรถเยอะมาก หรือจะเดินทางมาโดย BTS ลงสถานีรามอินทรากม.9 ก็ได้นะคะ คุณแม่เป็นคนสำคัญของเหมยค่ะ และเหมยก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณแม่เสมอ เหมยเลือกร้าน IZUMIDAI เป็นร้านที่จะมาเติมความสุขในวันหยุดกับคุณแม่ค่ะ เพราะเมนูอาหารที่หลากหลาย ความสดของอาหารและก็ความอร่อยแบบดั้งเดิมของเขา คุณแม่เป็นคนทานยากค่ะ เพราะอายุมากแล้ว แต่ดูรอยยิ้มของคุณแม่ก็การันตีได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดทากิซาซิมิ แซลมอนซีอิ๊วดอง ขอแอบกระซิบเลยค่ะว่าแซลมอนสดมาก หรือว่าจะเป็นคันชิโร่นะคะ ก็อร่อยมากๆ ดูจากสายตาได้เลยค่ะ และเหมยก็มีส่วนลดพิเศษนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้ ส่วนลด 5%นะคะ ยอดขั้นต่ำ 500 บาท เฉพาะลูกค้าที่ทานที่ร้านเท่านั้นนะคะ เหมยเขียนไว้ในแคปชั่นแล้ว อย่าลืมพาครอบครัวมาเติมความสุขที่ IZUMIDAI ทุกสาขานะคะ